สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะ ดูใบเสร็จหรือว่าดูสลิปย้อนหลังค่ะของตัว เซเว่น Eleven นั่นเองค่ะทุกคน เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ คงเคยที่แบบซื้อของนะคะ ร่วมกับเพื่อนหลายๆคนค่ะทุกคนทีเนี้ยใบเสร็จอะเราไม่ได้ใบเสร็จมาเป็นตัวใบกระดาษแล้วเนาะเดี๋ยวนี้นะคะ เราจะได้มาเป็นใบเสร็จตัวอิเล็กทรอนิกส์แทนนะ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยไปบอกกันนะคะว่าวิธีดูใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ในตัว เซเว่น Eleven นะคะหรือว่าตัวสลิปที่เราเรียกกันเนี่ยจะต้องหาได้ที่ไหน แล้วก็จะต้องดูได้ที่ไหนในแอปเขานั่นเองค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนาะเราก็ยังไม่ได้กดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะ ใครพร้อมแล้วหยิบโทรศัพท์แล้วเข้าแอป เซเว่น ได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนอันนี้นะคะพลอยก็ได้เข้ามาที่หน้าตัวแอปพลิเคชัน เซเว่น เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยสมัคร เซเว่น นะคะทุกคนพลอยแนะนำนะคะให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เซเว่น นะคะแล้วก็สมัครให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ซึ่งพลอยเองเนี่ยเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะเพื่อนๆสามารถไปดูคลิปเก่าได้นะคะเดี๋ยวพลอยทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description ค่ะทุกคน โดยเมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนนะมันจะมาอยู่ที่หน้าหลักแบบนี้เลยค่ะทุกคน ให้เรานะคะกดไปที่คำว่าใบเสร็จค่ะเพื่อนๆ พอเรากดไปที่ใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีใบเสร็จย้อนหลังนะคะ จากที่เราเคยซื้อนะคะแล้วก็เคยเข้าเซเว่นหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสั่งออนไลน์เนี่ยเขาจะรวบรวมใบเสร็จเอาไว้ในนี้ทั้งหมดเลยค่ะพอเพื่อนๆเห็นรายการแล้วเนาะสมมติว่าพอจะดูบิลรายการล่าสุดนะคะ เพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกดเข้าไปได้เลยเนี่ยนะคะมันก็จะโชว์รายการแล้วว่าโอเค เราซื้ออะไรไปบ้างนะคะ ทุกคนนะบอกหมดเลยว่ารายการมีอะไรบ้างนะคะ ซื้อวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะคะ ทุกคนละเอียดมากๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูใบเสร็จในนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าสำหรับใครนะคะที่ต้องการใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็สามารถกดขอนะคะ ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ทางด้านล่างได้ด้วยนะคะทุกคนนะสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆนะคะ สามารถทำได้ผ่านแอปพลิเคชันของ เซเว่น กันเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะ ทุกคนก็เอาวิธีนะคะ การดูใบเสร็จง่ายๆมาฝากกันไว้เท่านี้ค่ะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามีช่องทางแพลตฟอร์มให้เพื่อนๆติดตามเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะ หรือว่าเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube ที่มีชื่อว่า Alochar Channel นั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ค่ะก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย